มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกะลายอมเลิกมือที่ 3 ล่าสุดเริ่มถูกยกเลิกงานแล้วค่ะ จากกรณีของหนุ่มกะลา เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 จูนภรรยาของนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลา พร้อมด้วยทนายความมาเปิดใจในรายการโหนกระแส ที่มีพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนะคะ เพื่อที่จะพูดคุยถึงปัญหาชีวิตรักกับนักร้องหนุ่ม และปัญหามือที่ 3 ที่เข้ามา จูนเองเปิดใจว่ารู้เรื่องนี้มานานแล้วประมาณเดือนธันวาคมปี 63 แรกๆไม่ปักใจว่าเป็นคนนี้ โดยมีคนส่งมาบอกว่าหนุ่มเองคบกับคนนี้แต่เราไม่มีหลักฐานจึงเริ่มสืบมาเรื่อยๆ พอแน่ใจว่าเป็นคนนี้จึงไปหาใน Facebook ผู้หญิง โดยเห็นหลายอย่างสิ่งแรกก็คือเห็นแปรงสีฟันคู่ โดยเคยถามสามีว่าใช้ยี่ห้อนี้ไหม ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหน จากนั้นเห็นภาพน้ำหอมที่เหมือนของสามีของตนที่ใช้ทำให้เริ่มเอะใจแต่ยังไม่แน่ใจ จูนเองเผยว่าหลังจากนั้นมาถึงคลิปที่เคยจับลูกใส่โบขนาดใหญ่ ก่อนจะมาเห็นคลิปที่สาวคนนั้นเต้น cover แล้วก็มีอุ้มเด็กใส่โบใหญ่เช่นเดียวกัน โดยได้โพสต์ใกล้ๆกันทำให้คิดดีไม่ได้ แถมยังโพสต์แซะเราตลอด ให้เลิกมาส่องมายุ่ง จากนั้นสามีแล้วก็สาวคนนั้นยังโพสต์เหมือนอยู่สถานที่เดียวกันด้วย โดยสาวคนนั้นยังโพสต์ภาพถือแก้วแต่ว่าเห็นมือจำได้มือของหนุ่มกะลา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรานิ่งมาตลอดแล้วก็มั่นใจ จูนบอกว่าพีคสุดก็คือทริปที่ไปญี่ปุ่น โดยตอนแรกได้ถามหนุ่มเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ตอนแรกเขาเองไม่ยอมรับ แต่พอมาหนักๆเขาก็ยอมรับ ซึ่งเราเองพยายามประคับประคอง แต่ว่าฝ่ายหญิงยังโพสต์อยู่ ต่อมาหนุ่มกะลาได้เข้าสายมาในรายการนะคะ พร้อมระบุว่าตอนนี้ก็อ่วมและยับมาก เป็นนักร้องที่สื่อสารกับแฟนเพลง โดยวันที่เราเองทำพลาด จึงอยากรีบบอกแฟนเพลง ก่อนที่จะไลฟ์สดจากนั้นนะคะ บอกว่าเราเองไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้ประเด็นตกไปมากแล้วก็รู้สึกไม่ดี โดยหนุ่มบอกว่าก่อนอยากจะไลฟ์สดนั้น ตอนนั้นเราไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้ประเด็นนั้นตกไปมากแล้วก็รู้สึกไม่ดี โดยยอมรับความผิดทั้งหมดและทุกกรณีในโลกโซเชียลทั้งครอบครัวแล้วก็บุคคลที่ 3 โดยขอยอมรับผิดเอง หนุ่มกรรชัยถามว่าพูดแบบนี้คนจะเข้าใจผิดหมายถึงปกป้องฝ่ายนั้นหรือไม่ หนุ่มกะลาบอกว่าไม่ได้อยากจะปกป้องอีกฝ่าย แต่ตอนนี้ แม่นอนไม่ได้หลายวันแล้ว น้องสาวก็พยายามชี้แจง แต่ทั้งหมดเป็นความผิดที่ตัวเองเริ่มต้น เพราะถ้าไม่ทำสิ่งไม่ดีจะไม่เกิด เมื่อถามว่าอีกฝ่ายโพสต์แซะจูนด้วยหนุ่มกล่าวว่าความจริงก็คุยกันตลอด แต่บางสถานการณ์ที่คนทะเลาะกันบางทีการโพสต์อาจทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิด สิ่งที่พลาดก็คือผมไม่ได้ขอโทษจูน และทำไม่ดีกับจูนมากๆ เรื่องของการหย่าพยายามอธิบายเท่านั้น ซึ่งผมกับจูนต้องคุยกันหลังบ้าน ยืนยันจะดูแลจูนแล้วก็ลูกต่อ โดยอยากจะขอโทษจูน ลูกแล้วก็ทุกคนที่ทำให้ไม่สบายใจ ซึ่งตอนนี้มีงานบางงานขอยกเลิก แต่การขอเลื่อนงานเป็นเรื่องปกติ หนุ่มกะลากล่าว จูนเผยว่าเรื่องข้อตกลงการหย่า ถ้าตกลงกันเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาค่ะ ซึ่งต้องพูดคุยกัน ตอนนี้ก็กังวลเรื่องของกระทบงานของหนุ่ม เขาก็ต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงลูกด้วย เราก็ห่วงตรงนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ